บางสิ่งที่ไม่ควรมีอยู่บนโลกนี้มันถูกกักกัน ไม่ใช่เพื่อป้องกันมันจากเราแต่เพื่อป้องกันเราจากมัน นี่คือแฟ้มลับ scp สิ่งที่ไม่ควรมีอยู่ SCP-022 ห้องเก็บศพที่ไม่ยอมตาย บางครั้งสิ่งที่เรานำเข้ามาในห้องนี้จะไม่ใช่แค่ร่างที่ไร้วิญญาณแต่มันจะเดินออกไปเองโดยที่คุณไม่มีทางหยุดมันได้ ในเบื้องลึกของอาคารโรงพยาบาลร้างที่ถูกตัดขาดจากการดูแลมาเนิ่นนานกลิ่นเหม็นเน่าของเชื้อราสารเคมีเก่าและเนื้อเน่าถูกบดบังอยู่ใต้กลิ่นฉุนของความลับที่ไม่มีใครเอ่ยถึง ตลอดทางเดินที่บิดเบี้ยว ผนังลอกคราบเผยให้เห็นโครงสร้างเหล็กขึ้นสนิมรอยน้ำรั่วที่แผ่ขยายเป็นร่างแหอยู่ตามเพดานต่ำก่อนบรรยากาศหนาหนักเย็นเยือกที่ดูเหมือนจะกระซิบเสียงลึกลับจากที่ไหนสักแห่งในความมืด แต่หัวใจของสถานที่อาถรรพ์แห่งนี้คือชั้นใต้ดินจุดที่ลึกที่สุดต่ำที่สุดและถูกลืมมากที่สุด คือที่ที่ SCP-022 ถูกขังอยู่ในภาพลักษณ์ของห้องเก็บศพเก่า ร่องรอยสนิมและคราบดำจากเลือดแห้งกรังยังปรากฏเป็นเส้นสายลวดลายวิปลาสตามผนังเหล็กหนา ประตูห้องที่เคยขนศพเข้ามาบัดนี้ขึ้นสนิมจนแทบเคลื่อนไหวไม่ได้เว้นเพียงบานเดียวที่ดูเหมือนยังถูกเปิดออกและปิดลงเองได้ในบางเวลาโดยไม่มีมือมนุษย์ใดเกี่ยวข้องภายในห้อง อุณหภูมิต่ำจนไอหายใจกลายเป็นหมอกขาวจางๆทันทีที่ก้าวเข้าไป ทุกลิ้นชักแช่ศพล้วนว่างเปล่า ทว่าเมื่อเวลาผ่านไปโดยไม่มีผู้ใดเฝ้ามองลิ้นชักบางตัวจะเลื่อนเปิดออกเองอย่างช้าๆด้วยเสียงคลืดคลาดเสียดหูส่งกลิ่นเน่าเหม็นจางๆโผล่ออกมาก่อนที่บางสิ่งจะไหลออกมา ไม่ใช่ซากศพไม่ใช่คนแต่เป็นสิ่งมีชีวิตในสภาพเน่าเฟะ ผิวหนังขาดหลุดเผยกล้ามเนื้อแดงฉานที่กระตุกไหวอย่างไม่เป็นจังหวะ ดวงตาขุ่นมัวไร้สติแต่กลับจับจ้องอย่างไม่ละสายตา ร่างนั้นจะลุกขึ้นยืนอย่างงุ่มงามแล้วเดินออกจากห้องไปโดยไม่สนใจผู้ใด แม้จะมีการติดตั้งกล้องวงจรปิดคุณภาพสูงรอบห้องเก็บศพเพื่อบันทึกทุกเหตุการณ์ แต่ในบางครั้งบันทึกภาพจะปรากฏแต่ความมืดเลือนลางหรือบิดเบี้ยวราวกับมีมือที่มองไม่เห็นบทขยี้เลนเสียเอง ทว่าจากภาพที่สามารถจับได้กลุ่มสิ่งมีชีวิตที่ก้าวออกมาจากลิ้นชักไม่ได้จำกัดเพียงร่างมนุษย์เดิมๆ หากแต่บางครั้งพวกมันมีขาที่ยาวผิดธรรมชาติแขนที่ห้อยลากพื้นหรือแม้แต่รูปร่างที่บิดเบี้ยวจนไม่อาจจะจัดอยู่ในหมู่ของสิ่งมีชีวิตใดที่รู้จัก ในบางคืนที่หมอกหนาเกาะกระจกมองจากภายนอกเข้าไปในห้องได้เพียงลางๆพนักงานเวรยามจะสาบานได้ว่าพวกเขาเห็นเงาลางๆของร่างสูงใหญ่ที่ก้มตัวคลานอยู่บนเพดานก่อนจะหายวับไปพร้อมกับเสียงกรีดร้องแผ่วๆเหมือนมาจากอีกฟากหนึ่งของผนังหนาทึบ แม้จะมีการตั้งหน่วยควบคุมพิเศษเพื่อจัดการกับสิ่งที่ก้าวออกมาจาก SCP-022 ทันที แต่ความพยายามในการหยุดยั้งพวกมันมักล้มเหลว ร่างที่เดินออกมาเหล่านี้ดูเหมือนไม่มีชีวิต แต่ไม่ใช่ซากศพธรรมดา กระสุนและไฟฟ้าไม่สามารถทำให้มันหยุดนิ่งได้นานเกินไม่กี่วินาที สิ่งที่น่าสยดสยองกว่าคือ ในบางกรณี พวกมันไม่เพียงแต่เดินออกไปเฉยๆ หากแต่เริ่มแสดงพฤติกรรมที่ดูเหมือนกำลังมองหาบางสิ่ง หรือบางคนตามห้องโถงมืดเปียกของอาคารร้าง บางคืนสายลมพัดแรงเกินไป ประตูสนิมหนาของ SCP-022 จะเปิดเองในความมืดสนิท เผยให้เห็นแสงเรืองโรจน์สีเขียวซีดๆลอยออกมาเป็นเส้นสายหมอก พร้อมเสียงกระซิบแหบพร่าไร้ถ้อยคำที่ทำให้หัวใจของผู้ที่ได้ยินเย็นเฉียบลงอย่างฉับพลัน ในบันทึกภาคสนามหนึ่ง มีเจ้าหน้าที่ที่เผลอเข้าไปใกล้ SCP-022 ในขณะที่มีการปล่อยสิ่งมีชีวิตเกิดขึ้น เขาบรรยายว่ารู้สึกเหมือนมีมือที่เปียกเย็นจับข้อเท้าของเขาเอาไว้ ก่อนที่สติจะดับวูบลง พบร่างของเขาในสภาพเยือกเย็นเหมือนถูกแช่แข็งทั้งเป็น และเมื่อห้องถูกสำรวจเพิ่มเติม พบเพียงเศษเสื้อผ้าขาดรุ่งริ่ง และรอยเท้าเปื้อนเลือดที่ลากยาว หายลับเข้าไปในความมืดของทางเดินแคบๆ ความพยายามในการรื้อถอน SCP-022 เคยถูกนำเสนอหลายครั้ง แต่ทุกครั้งที่เริ่มดำเนินการ เครื่องจักรจะขัดข้องอย่างลึกลับ อุปกรณ์จะเสียหาย หรือแม้แต่คนงานจะหายตัวไปโดยไม่มีร่องรอย ในครั้งหนึ่งที่เจ้าหน้าที่พยายามปิดผนึกทางเข้า SCP-022 ด้วยคอนกรีตเสริมเหล็ก ช่วงเวลาเพียงไม่กี่นาทีหลังเทปูนจนแข็งตัว บริเวณพื้นด้านหน้าจะเกิดรอยร้าวเป็นรูปมือ และใบหน้าเบ้บิดขึ้นมาจากความลึก ก่อนที่พวกมันจะค่อยๆหายลับลงไป โดยไม่ทิ้งหลักฐานใดๆ นอกจากฝันร้ายของผู้ที่พบเห็น การทดลองนำสิ่งมีชีวิตเข้าไปใน SCP-022 พบว่าหากวางร่างที่ตายแล้วไว้ในห้องนี้ ร่างนั้นจะเริ่มฟื้นคืนสติในเวลาสุ่ม ตั้งแต่ไม่กี่นาทีจนถึงหลายชั่วโมง แต่การฟื้นนั้นไม่ได้หมายถึงการกลับสู่ชีวิตปกติ หากแต่กลายเป็นสิ่งมีชีวิตที่ผิดรูปทรง ไม่สามารถสื่อสารได้ และมักแสดงพฤติกรรมก้าวร้าวอย่างรุนแรงต่อสิ่งมีชีวิตอื่น บางตัวพยายามจะกัด ข่วน หรือแม้แต่แยกชิ้นเนื้อของเจ้าหน้าที่ที่เข้าใกล้ และสิ่งที่เลวร้ายที่สุดคือ ไม่ว่าเราจะเผาทำลายพวกมันอย่างไร ลิ้นชักของ SCP-022 ก็จะเปิดออกเรื่อยๆ ปล่อยสิ่งมีชีวิตใหม่ๆออกมา ราวกับไม่มีวันสิ้นสุด เป็นเหมือนบ่อเกิดของฝันร้ายที่ไม่มีวันตื่น ในบางคืนเจ้าหน้าที่จะได้ยินเสียงเคาะเบาๆมาจากลิ้นชัก เสียงที่ฟังดูเหมือนเสียงร้องขอความช่วยเหลือในตอนแรก และเมื่อฟังนานพอเสียงนั้นจะเปลี่ยนไปเป็นเสียงหัวเราะเบาๆและตามด้วยเสียงเล็บขูดลากผิวโลหะช้าๆเสียดแทงความกลัวเข้าไปถึงกระดูกสันหลัง ทุกความพยายามในการสื่อสารกับสิ่งที่อยู่ข้างในลิ้นชักล้วนล้มเหลว มีเพียงเสียงสะท้อนแหบพร่าหรือบางครั้งที่แม้แต่องค์กรที่ก่อตั้งขึ้นเพื่อศึกษาสิ่งเหนือธรรมชาติยังไม่สามารถอธิบายได้อย่างสมบูรณ์ มันไม่ใช่แค่ห้องเก็บศพมันเป็นรอยแผลฉีกขาดของโลกนี้ จุดที่ความตายและชีวิตบิดเบือนประสานกันจนไม่อาจจะแยกออกจากกันได้ บางทฤษฎีเสนอว่ามันเป็นปากทางสู่อีกโลกหนึ่งโลกที่ไม่เคยมีชีวิตและไม่เคยมีความตายมีเพียงการบิดเบือนที่สิ้นหวังตลอดกาล เสียงกระซิบที่เล็ดลอดออกจากลิ้นชักที่ปิดสนิทดูเหมือนจะเชื้อเชิญผู้ที่อยากรู้อยากเห็นเข้าสู่ชะตากรรมเดียวกับร่างที่เดินออกมาอย่างไร้ทิศทาง และเมื่อคุณเฝ้ามองมานานพอคุณอาจจะเห็นเงาสะท้อนของตัวคุณเองในโลหะเย็นเยียบของลิ้นชักนั้น แม้มันจะไม่ใช่เงาที่ขยับตามคุณอีกต่อไป SCP ศูนย์ สอง สาม หมาเฝ้าคำสาป ถ้าเผลอมองตามันชีวิตคุณจะเหลือเพียงเศษเสี้ยวของความทรงจำและชื่อของคุณจะถูกจารึกไว้ใต้เงาแห่งความตายตลอดกาล ในห้องกักกันที่อยู่ลึกลงไปใต้ฐานลับของไซต์ดินแดนที่แสงสว่างธรรมชาติไม่เคยเข้าถึงมีเพียงหลอดไฟเรืองสีส้มอ่อนโรยแรงติดติดดับดับๆอย่างไร้ชีวิตชีวาเสียงเครื่องกรองอากาศที่ทำงานด้วยเสียงครางต่ำๆกลืนเข้ากับกลิ่นฉุนของเหล็กเก่าและความชื้น ในใจกลางของห้องนั้นคือกรงเหล็กขนาดมหึมา รอยข่วนฉีกขาดเป็นเส้นลึกตามเสาหนักสิบตันบอกเรื่องราวสิ่งที่ถูกกักขังอยู่ภายในได้มากกว่าคำพูด สิ่งนั้นคือ SCP ศูนย์ สอง สาม สัตว์ประหลาดในรูปของสุนัขเพศผู้ขนาดใหญ่ผิดธรรมชาติโครงสร้างสูงตระหง่านเทียบเท่ากับหมาป่ายักษ์ผิวหนังสีดำมนที่ดูเหมือนรมควันด้วยเถ้าถ่านและขนหยาบกระด้างเป็นริ้วเปื้อนคราบเลือดแห้งทั่วร่าง ดวงตาสองข้างส่องแสงสีส้มเหลืองโรจน์ในความมืดเย็นยะเยือกเหมือนถ่านไฟที่ยังไม่มอดไหม้ มันเดินวนช้าๆรอบกรงอย่างไร้เสียงฝีเท้าหนักหน่วงแต่ไร้เสียงสะท้อนราวกับเบื้องลึกของมันไม่ใช่เพียงแค่สัตว์แต่เป็นตัวแทนแห่งความตายที่เดินทางมาในรูปร่างที่สติปัญญาของมนุษย์เฉพาะเข้าใจได้เท่านั้น SCP-023 ไม่ทำอันตรายใดๆในสภาพปกติ หากแต่ว่าหายนะจะเริ่มต้นทันทีที่สายตาของมันสบกับมนุษย์ มันไม่จำเป็นต้องขยับ ไม่จำเป็นต้องส่งเสียงคำรามหรือพุ่งเข้าโจมตี เพียงแค่ดวงตาที่เรืองแสงนั้น พบกับดวงตาของใครสักคน ชะตากรรมก็จะถูกกำหนดแล้ว ความตายจะติดตามบุคคลนั้น เหมือนเงาที่ไม่มีวันหลุดพ้น และในเวลาไม่เกินหนึ่งปี บุคคลนั้นหรือสมาชิกในครอบครัวสายตรงของเขา จะพบกับจุดจบอันโหดเหี้ยม และไม่สามารถหลีกเลี่ยงได้ รายงานที่กองพะเนินของหน่วยงาน scp บอกเล่าเหตุการณ์สยองที่ตามมา หลังการสบตากับ SCP-023 ทั้งการตายอย่างกระทันหัน จากอุบัติเหตุที่ไม่น่าจะเกิดขึ้น การเสียชีวิตด้วยโรคร้ายที่พัฒนาขึ้นในชั่วข้ามคืน หรือการหายตัวไปอย่างไร้ร่องรอย ราวกับถูกลบหายไปจากการมีอยู่ของโลกนี้ และที่น่าสยดสยองที่สุดคือ ในทุกกรณีผู้ตายจะถูกพบพร้อมรอยข่วน และรอยกัดที่ดูเหมือนถูกสัตว์ป่าขนาดใหญ่ กระชากอย่างโหดเหี้ยม แต่ไม่มีหลักฐานใดๆ ของสัตว์ร้ายในที่เกิดเหตุ สิ่งเดียวที่ยังคงอยู่ คือกลิ่นไหม้ของขนสัตว์และขี้เถ้าที่โปรยปลายเบาบางในอากาศ ราวกับเป็นลมหายใจสุดท้ายของ SCP-023 ที่เดินทางมารับวิญญาณนั้นไป สิ่งมีชีวิตประหลาดนี้ยังมีพฤติกรรมที่ผิดธรรมชาติในยามค่ำคืน พื้นรอบๆกรงของมันจะเริ่มเสื่อมสภาพอย่างรวดเร็ว ผนังปูนแตกออกเป็นเส้นหลาวลึก พื้นคอนกรีตผุพัง เผยให้เห็นช่องว่างสีดำที่ลึกจนไม่อาจจะหยั่งถึง มีบางครั้งที่จากช่องว่างนั้น เสียงกระซิบเบาๆจะลอยขึ้นมา เป็นเสียงของผู้เสียชีวิตจากคำสาปของ SCP-023 เรียกหา ชักชวน หรือบางครั้งก็แผดร้องอย่างสิ้นหวัง เพื่อเตือนผู้ที่ยังมีชีวิตอยู่ ให้หนีไปไกลที่สุดเท่าที่จะทำได้ แต่สำหรับผู้ที่ได้สบตากับมันแล้ว การหนีก็ไม่ต่างอะไรกับการถ่วงเวลาความตายเท่านั้น มาตรการป้องกันขององค์กร scp จำเป็นจะต้องเข้มงวดอย่างที่สุด กรงของ SCP-023 ถูกติดตั้งกระจกสะท้อนแสงหนาพิเศษที่เคลือบด้วยสารป้องกันการมองทะลุ และห้องกักกันจะต้องมีไฟส่องตรงมาที่ตัวมันตลอดเวลา เพราะหากมันถูกทิ้งให้อยู่ในความมืดเกินกว่า หกสิบ นาที SCP-023 จะหายตัวไปจากกรงทันที ปรากฏตัวในสถานที่ที่ไม่ระบุ ซึ่งมักจะเต็มไปด้วยเหตุการณ์สยองขวัญอย่างไร้สาเหตุ เช่น โรงพยาบาลที่เกิดการล้มตายอย่างลึกลับ โรงเรียนที่นักเรียนจำนวนมากหายตัวไป หรือหมู่บ้านร้างที่ไม่เหลือร่องรอยของผู้อาศัยอยู่ ในระหว่างที่ SCP-023 หายตัวไป พื้นที่ดังกล่าวจะถูกย้อมด้วยความรู้สึกหนาวเย็นผิดปกติ แสงไฟทั้งหมดจะหรี่ลงอย่างช้าๆ และในบางครั้ง เงารูปร่างสุนัขตัวยักษ์จะสะท้อนในดวงตาของผู้คน แม้ไม่มีตัวตนจริงปรากฏต่อหน้าก็ตาม การเผชิญหน้ากับมันในรูปแบบที่จับต้องไม่ได้นี้ก็เพียงพอแล้วที่จะปลุกคำสาปขึ้นมาอีกครั้งทำให้การกักกันของ SCP-023 ไม่ใช่เพียงเรื่องของการควบคุมทางกายภาพแต่เป็นสงครามกับเงาที่ไร้ตัวตนเงาแห่งความตายที่พร้อมที่จะกัดกินทุกชีวิตที่กล้ามองเข้าไปในดวงตาเพลิงนั้น ในบันทึกการทดลองครั้งหนึ่งมีเจ้าหน้าที่คนหนึ่งถูกสั่งให้นำอาหารเข้าไปในห้องกักกันโดยมีเกราะป้องกันพิเศษเขาได้รับคำเตือนอย่างเคร่งครัดว่าอย่าแม้แต่จะมองไปที่ SCP-023 แต่ในช่วงเสี้ยววินาทีที่เขาสะดุดล้มและเงยหน้าขึ้นมุมสายตาอันสั้นเพียงน้อยนิดนั้นก็เพียงพอแล้วแสงสีส้มของดวงตานั้นสะท้อนเข้าตาเขาโดยตรง และในอีกไม่กี่วันต่อมาเขาก็พบว่าทั้งครอบครัวของเขาเสียชีวิตอย่างลึกลับภายในบ้าน ร่างของพวกเขาแต่ละคนมีร่องรอยเล็บฉีกขาดและเขี้ยวกัดกินจนแทบไม่เหลือสภาพของมนุษย์เหลือเพียงเศษเนื้อและขี้เถ้ากระจัดกระจายอยู่ทั่วห้องนั่งเล่น ศพของเจ้าหน้าที่เองถูกพบอีกในห้องหนึ่งเขานอนคว่ำหน้ามือสองข้างกุมศีรษะราวกับพยายามปิดกั้นบางสิ่งบางอย่างจากจิตใจและพื้นใต้ร่างของเขามีรอยเท้าสุนัขไม่เกรียมเป็นวงกลมลายล้อม ไม่มีใครอธิบายได้ว่ามันเกิดขึ้นได้อย่างไงหรือ SCP-023 สามารถออกจากกรงขังของมันได้หรือไม่ แต่สิ่งเดียวที่ทุกคนในไซต์รู้ดีคือไม่มีใครกล้าเสี่ยงสบตากับมันอีกครั้ง ชื่อของ SCP-023 ถูกเขียนอยู่ในทะเบียนพิเศษขององค์กรภายใต้หมวดหมู่ผู้เฝ้าประตูด้วยทฤษฎีที่น่าสะพรึงว่ามันอาจไม่ใช่แค่สิ่งมีชีวิตผิดธรรมชาติแต่เป็นตัวแทนของบางสิ่งที่เก่าแก่เกินกว่าที่มนุษย์จะเข้าใจบางสิ่งที่อยู่ระหว่างความตายกับชีวิตระหว่างโลกนี้กับอีกโลกหนึ่งบางอย่างที่ถูกส่งมาเพื่อเฝ้าทางข้ามผ่านซึ่งไม่ควรถูกเปิดหรืออาจจะเป็นตัวลงทัณฑ์ผู้ที่บังอาจลุกล้ำเข้าไปในขอบเขตต้องห้าม และเมื่อไฟในห้องกักกันกระพริบอีกครั้งกรงที่ล้อมมันไว้สั่นไหวเบาๆพร้อมเสียงหอบลึกๆและเสียงกีบเท้าเสียดสีกับเหล็กราวกับมันรู้ดีว่าไม่นานนี้มันจะมีโอกาสได้ออกไปเดินอีกครั้งเพียงแค่รอให้ใครบางคนสบตากับมันโดยไม่ตั้งใจเท่านั้น SCP-024 เกมโชว์สังหาร เมื่อคุณก้าวเข้าสู่รายการนี้คุณไม่ได้แข่งขันเพื่อชื่อเสียงหรือเงินทองแต่เพื่อโอกาสสุดท้ายในการมีชีวิตรอด ในย่านที่ถูกลืมของมหานครอันแออัดใต้เงาเครนเหล็กเก่าและตึกพังยับเยินมีอาคารหลังหนึ่งที่ไม่ปรากฏในแผนที่ใดๆโครงสร้างขนาดมหึมาที่เคยเป็นสตูดิโอถ่ายทำรายการโทรทัศน์ตั้งแต่หลายสิบปีก่อนป้ายชื่อจางหายจนแทบมองไม่เห็นทว่ากลับมีเสน่ห์เย้ายวนใจผิดธรรมชาติสำหรับผู้ที่หลงทางหรือถูกดึงดูดด้วยความอยากรู้อยากเห็น SCP-024 เป็นโครงสร้างที่ดูเหมือนจะหลับไหลอยู่ตลอดกาล ทว่าเมื่อคุณเหยียบย่างผ่านประตูบานคู่ที่ปิดสนิทมาตลอดกาล เสียงคำรามต่ำๆที่เหมือนมาจากเครื่องจักรโบราณจะเริ่มกระซิบสะกิดประสาทสัมผัสของคุณ ไฟในตัวอาคารสว่างวาบอย่างกระทันหัน เผยให้เห็นฉากหลังอลังการของเวทีเกมโชว์ที่ดูเหมือนถูกแช่แข็งไว้ในเวลาธงสีสดผืนยักษ์ โปสเตอร์ที่เต็มไปด้วยรอยยิ้มปลอมๆและลูกโป่งที่ไม่เคยแฟบลอยอยู่เต็มอากาศ ราวกับว่ามีบางสิ่งบางอย่างยังคงจัดเตรียมฉากนี้อย่างพิถีพิถันเพื่อรอคอยผู้เล่นที่โชคดีคนถัดไป แต่ความสะพรึงกลัวของ SCP-024 เริ่มต้นเมื่อใครก็ตามที่ก้าวข้ามธรณีประตูเข้าไป จะถูกเลือกเป็นผู้เข้าแข่งขันในเกมโชว์นี้อัตโนมัติ พวกเขาจะพบว่าประตูที่เข้ามาหายไปอย่างไร้ร่องรอย และทุกเส้นทางกลับถูกเปลี่ยนแปลงเหมือนเขาวงกตบิดเบี้ยวที่ควบคุมเจตจำนงอันชั่วร้าย ผู้เข้าแข่งขันแต่ละคนจะได้รับหมายเลข ผู้ประกาศเสียงซึ่งไม่เคยเห็นตัวจริง จะเริ่มประกาศกติกาด้วยน้ำเสียงที่ตื่นเต้นเกินจริง ที่กลบความเย็นเยียบที่กำลังคลืบคลานเข้าหัวใจของทุกคน ไม่มีการพูดคุย ไม่มีการประท้วง ทุกคำสั่งเป็นเด็ดขาด และการไม่ทำตามหมายถึงการถูกตัดออกอย่างถาวร เกมเริ่มต้นด้วยความท้าทายที่ดูเหมือนไร้พิษสง เช่น วิ่งแข่ง กระโดดข้ามสิ่งกีดขวาง หรือไขปริศนาง่ายๆ ทว่าในไม่ช้า ธรรมชาติที่แท้จริงของ SCP-024 ก็จะเผยออกมา ความท้าทายเหล่านี้ไม่ได้มีรางวัลสำหรับผู้ชนะ แต่มีการลงโทษที่โหดเหี้ยมสำหรับผู้แพ้เท่านั้น ผู้เข้าแข่งขันที่ล้มเหลวจะถูกกำจัดทันที ผ่านวิธีที่แตกต่างกันออกไปในแต่ละรอบ บางคนถูกกับดักเหล็กหนา ทะลวงล่างฉีกกระชาก บางคนตกสู่หลุมลึกที่ไหลก้น บางคนเพียงแค่ล้มลงและละลายหายไป ในพื้นเวทีที่ดูเหมือนกลืนกินพวกเขาเป็นอาหาร เสียงเชียร์ปลอมๆ จากลำโพงเก่าแตกพร่า ดังขึ้นทุกครั้งที่มีผู้เสียชีวิต เพิ่มความน่าสะอิดสะเอียนให้กับบรรยากาศที่ไม่อาจทนได้ สิ่งที่เลวร้ายที่สุดคือ แม้ว่าจะมีผู้รอดชีวิต แต่ก็ไม่มีใครสามารถออกจาก SCP-024 ได้จริงๆ แม้จะผ่านด่านสุดท้ายมาได้ พวกเขาจะไม่ได้รับรางวัล ไม่มีประตูสู่โลกภายนอกเปิดออกให้เดินกลับ ไม่มีผู้จัดรายการตัวจริงยืนรอพร้อมช่อดอกไม้ มีเพียงเสียงปรบมือหลอกลวง เสียงตะโกนแสดงความยินดีอันว่างเปล่า และแสงไฟที่ค่อยๆดับลงทีละดวง จนกระทั่งทิ้งร่างของผู้ชนะไว้ในความมืดสนิทตลอดกาล จากนั้นพวกเขาจะหายตัวไป ไม่มีใครทราบว่าถูกกลืนกินด้วยตัวอาคาร หรือกลายเป็นส่วนหนึ่งของ SCP-024 ไปตลอดกาล รายงานจากทีมสำรวจขององค์กร scp ระบุว่าภายในอาคารนี้ มิติเวลาบิดเบี้ยวผิดธรรมชาติ สัญญาณวิทยุถูกบิดเบือน จนกลายเป็นเสียงหัวเราะแหบพร่า และกล้องวงจรปิด สามารถจับภาพได้เพียงเงาลางๆ ของเวทีที่เปลี่ยนรูปร่างตลอดเวลา เหล่าทีมที่พยายามเข้าไปกู้ภัยผู้สูญหายไม่เคยได้กลับออกมาอย่างครบถ้วน บางคนติดอยู่ในลูปของการแข่งขันบางคนกลายเป็นส่วนหนึ่งของการจัดฉากร่างไร้วิญญาณของพวกเขาถูกแต่งชุดแฟนซีติดเครื่องสำอางหนาเตอะและตั้งโชว์อยู่ตามจุดต่างๆของสตูดิโอเหมือนหุ่นเชิดที่ยังคงยิ้มได้แม้เนื้อตัวจะเน่าเปื่อย ในบางคืนหากคุณเงี่ยหูฟังใกล้ๆประตูอาคาร SCP-024 คุณจะได้ยินเสียงเพลงเปิดรายการอันสดใส ล่องลอยออกมาเบาๆตามด้วยเสียงปรบมือที่ไม่เคยจางหายเสียงหัวเราะหลอกหลอนและเสียงกรีดร้องขาดใจที่แฝงอยู่ในพื้นหลังราวกับเงาลางๆที่ไม่เคยหลับไหล มันเชื้อเชิญคุณอย่างสุภาพเย้ายวนให้เข้าไปเล่นเกมด้วยกันสักครั้งเกมที่เดิมพันคือชีวิตและรางวัลเดียวที่แน่นอนคือความตายที่ไม่มีวันได้รับประกาศบนหน้าจอ SCP-024 จึงถูกกำหนดให้กักกันอย่างเคร่งครัดรั้วไฟฟ้าแรงสูงล้อมรอบตัวอาคารตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงผู้เข้าถึงจำเป็นจะต้องมีใบอนุญาตพิเศษระดับสูงสุดและแม้แต่ทีมเจ้าหน้าที่ก็ได้รับคำสั่งให้อยู่ห่างจากตัวอาคารอย่างน้อย สามสิบ เมตรตลอดเวลา กล้องวงจรปิดรอบพื้นที่จะจับภาพได้เป็นระยะว่ามีเงาของผู้เข้าแข่งขันคนเก่าที่ยังวนเวียนอยู่ในบริเวณนั้นเงาที่ดูเหมือนมนุษย์ที่แต่งกายด้วยชุดละครเวทีหลากสีแต่ขยับเขยื้อนผิดธรรมชาติคดงอบิดเบี้ยวราวกับถูกบังคับด้วยสายล่องหนที่มองไม่เห็น สิ่งเหล่านี้ปรากฏขึ้นในเวลากลางคืนเดินวนเวียนไปรอบสนามสบตากับกล้องวงจรปิดด้วยรอยยิ้มที่ไร้ชีวิตชีวาก่อนจะค่อยๆจางหายไปในสายหมอกของเช้าวันถัดมา มีการสันนิษฐานว่าสตูดิโอแห่งนี้มีเจตจำนงเป็นของตัวเองเป็นสิ่งมีชีวิตกึ่งมิติที่แสร้งทำเป็นสภาพแวดล้อมเพื่อหลอกล่อและเก็บเกี่ยวชีวิตมนุษย์ หรืออาจเป็นซากที่เหลือจากพิธีกรรมโบราณที่พลาดผิดอย่างมหันต์จนบิดเบือนตัวตนของมันให้กลายเป็นเครื่องจักรแห่งการทรมานนิรันดร์ และเมื่อเวลาผ่านไป นับตั้งแต่ SCP-024 ถูกค้นพบไม่มีใครสามารถหยุดยั้งมันได้อย่างสมบูรณ์ สตูดิโอยังคงเปิดการแสดงในความมืดรอเหยื่อรายใหม่ด้วยเวทีที่ไม่มีวันหลับไหล ทุกไฟสปอตไลท์ทุกลูกโป่งสีฉูดฉาดทุกเสียงหัวเราะจอมปลอมที่ลอยวนในอากาศคือเครื่องพิสูจน์ว่าที่นี่คือเวทีแห่งความตายที่ไม่มีใครเดินออกมาได้อย่างแท้จริง